สาม สไตล์เพิ่มความหรูหรา Luxury ด้วยที่แขวนแก้วไวน์ คุณอยากให้ครัว เคาน์เตอร์บาร์ หรือพื้นที่สังสรรค์ภายในบ้านของคุณดูหรูหราและน่าประทับใจมากกว่าใครใช่ไหม หากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มความหรูหรา มีวิธีที่ง่ายๆ และสามารถทำได้โดยใช้ที่แขวนแก้วไวน์เป็นส่วนเสริมสำคัญในการตกแต่ง โดยมีหลากหลายสไตล์ดังนี้ เสริมความหรูหราให้กับครัวสไตล์ Classic Luxury ด้วยที่แขวนแก้วไวน์สำหรับครัวสไตล์ Classic Luxury ที่เน้นความหรูหราและคลาสสิก การเพิ่มเติมที่แขวนแก้วไวน์สามารถช่วยเสริมความสวยงามอย่างเป็นทางการได้ทันที ลองใส่แก้วไวน์และแก้วค็อกเทลทรงสวยๆ และแขวนไว้คู่กันเพื่อสร้างบรรยากาศอบอุ่นๆ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินกับการดื่มเครื่องดื่มที่สนุกไปกับครัวของคุณ สไตล์ modern luxury ทันสมัยด้วยเคาน์เตอร์บาร์ท็อปกระเบื้องพอร์ตเลน ให้ความทันสมัยให้กับครัวสไตล์ modern luxury ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน เลือกเคาน์เตอร์ที่มีท็อปเป็นกระเบื้องพอร์ตเลน และเพิ่มเติมที่แขวนแก้วไวน์ให้เป็นโครงสร้างตัว เพื่อเพิ่มความทันสมัยและความสวยงามให้กับครัวของคุณ อย่าลืมเลือกเก้าอี้บาร์ที่เป็นโทนสีให้เข้ากันเพื่อสร้างบรรยากาศที่ทันสมัยและหรูหรา สไตล์ minimal luxury ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัยสำหรับครัวสไตล์ minimal luxury ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ยังคงความหรูหรา ที่แขวนแก้วไวน์จะช่วยเสริมความหรูหราให้กับครัวสไตล์ Minimal Luxury ด้วยที่แขวนแก้วไวน์ได้อีกด้วยวิธีที่สร้างบรรยากาศที่ทันสมัยและน่าอยู่ นอกจากการเลือกแก้วไวน์ที่มีดีไซน์ทันสมัยและคลาสสิก ยังมีวิธีอื่น ๆ ที่คุณสามารถใช้เพื่อเพิ่มความหรูหรา Luxury ได้ดังนี้ หนึ่ง สีสันและลวดลาย เลือกแก้วไวน์ที่มีสีและลวดลายที่สวยงาม และเลือกแก้วที่มีฟังก์ชันพิเศษ เช่น แก้วไวน์ที่มีการแสดงแสงสีเปลี่ยนไปตามมุมมองหรือแสงที่สะท้อนให้ความสวยงามเพิ่มขึ้น สอง ไฟและการจัดแสงการใช้ไฟและการจัดแสงที่เหมาะสมสามารถเพิ่มความหรูหราให้กับครัวได้ ลองใช้ไฟ แอล อี ดี หรือไฟที่มีสีอ่อนๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าอยู่ นอกจากนี้การใช้ไฟแนวตั้งหรือแสงถ่ายทอดสีสันบางอย่าง ก็สามารถเพิ่มความสวยงามและความทันสมัยให้กับครัวได้ สาม การตกแต่งเพิ่มเติม เพิ่มความหรูหราให้กับครัวด้วยการใช้วัสดุและองค์ประกอบที่มีคุณภาพสูง ลองใช้แผ่นอะคริลิกหรือกระจกในการประดับตกแต่งพื้นหรือผนังในครัว หรืออาจมองเป็นชั้นวางหรือเคาน์เตอร์บาร์สำเร็จรูป เพื่อเพิ่มมิติให้ครัวหรือบาร์ในบ้านของคุณ
หาข้อมูลการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTERY HOME DECOR ดอท คอม แต่งบ้านสไตล์คุณ ไปคลิกเลย